คนไหนชื่อออดปลา คนไหนชื่อออดปลา ไหนออดปลายกมือขึ้นดิ โอ้ยมีลูกเดียวที่มันสุก เซียนออดปลา เซียนปอกขนุน ดูดครับดูด เดี๋ยวไปดูตอนเขากิน เขากินเขาจะดูดจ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 ูด ออดปลาเขาจะดูดอย่างเดียวนะครับ ดูดเหมือนกินนม นี่ ดูดเหมือนกินนม <laughs> ตัวป่วนเขาก็คือตัวนี้นะ <laughs> มีตัวเดียว นี่ นี่คือตัวป่วนเขา ขัดขวางในการดูด ดูดเม็ดขนุน ข้าวเหนียวหมดหรือยัง ฝั่งโน้นไม่ได้กินนะวันนี้ข้าวน้อย เสียใจด้วย นี่คือออดปลานะ ออดปลากำลังลองกินข้าวเหนียว ซึ่งมันหมดแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลุยขนุนไป หมดเกลี้ยงเลยครับในพริบตา ด้วยการดูดกิน เหมือนเดิมครับ โอเค หลังจากนี้ก็รอข้าวจากพี่โชคนะ ไปแล้วนะ นี่คือเป็นออเดิร์ฟ อาหารเสริมนะ ไม่ใช่อาหารหลัก อาหารหลักก็คือร่ำนะ เดี๋ยวพี่โชคจะมาให้อีกทีหนึ่ง ไปแล้วครับ สำหรับวันนี้อัปเดตแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย ออดป้า ออดป้า ไปข้างนอกไหมออดป้า ออดป้า ไปเที่ยวข้างนอกไหมออดป้า อืม ออดป้านะ มัวไปสารวนอยู่กับพวกนนอยู่ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ นี่คือออดปลานะครับ นี่คือออดปลา